ปัญญาเกิดจากอะไรได้บ้าง พื้นฐานเรื่องของปัญญาเกิดจากการละนิวรณ์ห้าบุคคลต้องละนิวรณ์ห้าให้ได้ปัญญาทุกประเภทจะเกิด ปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ปัญญาเบา ปัญญาทุกประเภทจะเกิดตามมาเมื่อละนิวรณ์ห้าได้ จะละนิวรณ์ห้าได้นั้นต้องทำอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสสอนไว้แล้วให้เราทำอะไร ให้เราเจริญ อานาปานสติอานาปานสตินั้นดับอกุศลได้ทุกชนิดเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไป โดยควรแก่ฐานะ อกุศลทั้งหลายจะถูกระงับไปด้วยอานาปานสติ ดังนั้นวิธีง่ายๆที่จะละนิวรณ์ห้าของเราคืออยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกทุกคนในศาลานี้มีลมหายใจเข้าออกกันทุกคน พระศาสดาของเราเองก็ทรงเจริญอานาปานสติตั้งแต่ก่อนตรัสรู้จนกระทั่งตรัสรู้ ดังที่พระองค์ตรัสบอกไว้ว่า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี เห็นไหม และอานาปานสตินั้นพระผู้มีพระภาคยังตรัส ให้มีชื่อเป็นพระนามของพระองค์ พระองค์เรียกอานาปานสติ อีกอย่างว่า ตถาคตวิหาร เครื่องอยู่ของตถาคต เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าอริยวิหาร เครื่องอยู่ของอริยบุคคล เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าพรหมวิหาร เครื่องอยู่ของพรหมหรือเครื่องอยู่ของผู้สูงสุด ดังนั้นอานาปานสตินั้นพระศาสดาตรัสบอกอานิสงส์ไว้มากมายแม้แต่พระองค์เองก็ยังทรงใช้อานาปานสติ จนกระทั่งตรัสรู้สิ้นอาสวะ นี่คือวิธี ทำให้เกิดปัญญา นิวรณ์ห้าจะดับ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่าตัวนิวรณ์ห้านั้นคืออกุศลาสีที่แท้จริง กองอกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า และกองกุศลที่แท้จริงคือ สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง สติปัฏ